สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ลูกตาลประเสริฐผลยูสคาร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะน้องตาล comeback กลับมาเป็นเซลล์อีกรอบนะคะ ลูกค้า วันนี้มาแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ เอ็ม จี สาม คันนี้อยากบอกว่าค่างวดนี่ถูกนะคะ แต่เป็นรถปีใหม่นะคะ รุ่นปี สองพันสิบเก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ไอ นะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ มีห้าเกียร์นะคะด้วยกัน แล้วเปิดซันรูฟได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูรถใกล้ๆกันก่อนเลยนะคะ คันนี้รถมือสองเหมือนใหม่มากนะคะนี่นะคะ ดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ โทรหาเซลล์ลูกตาล ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ มาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถตัวตัวรถสภาพเดิมๆ มือสองเหมือนใหม่เลยนะคะ ตัวนี้จะมีกระจังหน้าเดิมมาแบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วมาพร้อมแม็กแท้จากศูนย์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็ก เอ็ม จี นะคะ แม็กขอบสิบห้านะคะ ลูกค้า มาดูนะคะ นี่เป็นกุญแจรถนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในตัวรถกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้เปิดซันรูฟได้ด้วยนี่นะคะ ด้านบนเลยนะคะ ด้านในนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เปิดซันรูฟได้ด้วยนี่ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้า ออปชั่นเยอะจริงๆนะคะ แต่ราคารถเนี่ยนะคะสองแสนไปๆเท่านั้นเอง ดาวพันเก้านะคะคุณลูกค้าผ่อนงวดเริ่มต้นแค่ห้าพันต้นๆเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะ โทรมาจองกับเซลล์ลูกตาล ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ นะคะ ดูรอบตัวรถได้เลยนะคะ สภาพรถใหม่มากนะคะคุณลูกค้า ด้านนี้นะคะ ด้านหลังเลยนะคะกว้างขวางนะคะเบาะตรงนี้สามารถพับได้นะคะ เราบรรทุกสินค้าหรือว่าบรรทุกของต่างๆได้เยอะเลยนะคะ พับลงไปตรงนี้นะคะ กว้างขวางนะคะอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจคันนี้นะคะ บอกอีกทีนะคะรถปี สองพันสิบเก้า นะคะคุณลูกค้ารถมือสองเหมือนใหม่มากนะคะ ดาวเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ และผ่อนเพียง ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเอง ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หรือสนใจเข้ามาดูรถได้ที่ประเสริฐผลยุทธคาร้อยเอ็ดนะคะ ตรงข้ามเยื้องกับแมคโครร้อยเอ็ดนะคะ มาไม่ถูกโทรหาเซลล์ลูกตาลนะคะ วันนี้เราไปก่อนสวัสดีค่ะ